พี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งโชคมาเบิ่งลาภพี่พี่น้อง หมานอนเอาหัวไก่แตงโมอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ ว่าแม่นแจ๊สิให้โชคบ่นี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 ่
แม่เอา
นั่นนั่น
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาพี่ดำไม่เอา
อืม ตัวไหนล่ะคุณแม่เลขอยู่หั่น
ไม่เอา
เลขอีหยังล่ะนี่ โอ้มันเอาหัวไก่นี่แหม่มันคือจังเลขอีหยังเบิ่งดูล่ะเบิ่งซอยกัน
เออ
โอ้มันเอาหัวไก่ โอ้เบิ่งเป็นเลขเจ็ดเนาะ เจ็ดอีหยัง โอ้หมุนด้วยล่ะคุณแม่หมุนเบิ่งด้วยล่ะ โอ้ จั่งใดจั่งมาเอาหัวไก่แตงโม โอ้นี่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 นะอันนี้ก็ยังสองตัวอยู่ อืมเจ็ดแปดบ่
ตาได้ตาดีตาดีตาได้
เจ็ดแปด
เบิ่งเอา
โอ้เจ็ดแปดห้าเจ็ด เจ็ดแปดหรือห้าเจ็ดนี่มาเอาหัวไก่แตงโมไว้พี่น้อง โอ้ยนี่ นี่นะครับ เพื่อมีโชคนำกัน ห้าเจ็ดนี่แหละห้าเจ็ดห้าเจ็ดหรือเจ็ดแปดนี่แหละคุณแม่ ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มีโชคมีลาภนำกันเอามันมัน
จ้า
พี่น้องโอ้ นะครับตาเพิ่นได้ตลอดนะครับได้โชคได้ลาภตลอดโอ้นะครับ อืมพี่น้อง